การจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort เป็นอัลกอริทึมที่จัดเรียงข้อมูลโดยใช้ h เป็นตัวเลขจำนวนเต็มบวก และจัดเรียงข้อมูลใน h เท่ากับ หนึ่ง โดยมีขั้นตอนจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort ต่อไปนี้ รอบที่ หนึ่ง หาค่า h เพื่อแบ่งกลุ่มข้อมูล การนำจำนวนข้อมูล n หาร สอง จะได้เท่ากับ สี่ นั่นคือขนาดข้อมูลในกลุ่มรอบที่ หนึ่ง ข้อมูลใน array มีดังนี้ สาม สี่สิบเอ็ด หกสิบเจ็ด ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเก้า แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort เปรียบเทียบข้อมูลแนวตั้งระหว่าง สาม ข้อมูล ซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ศูนย์ของ array กับ สิบเก้า และตำแหน่งที่ สี่ ของ array จึงไม่สลับข้อมูลกัน เนื่องจากข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้ว การจัดเรียงในกลุ่มที่ สอง คือการเปรียบเทียบข้อมูลในแนวตั้งระหว่างข้อมูลที่ สี่สิบเอ็ด ที่อยู่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ของ array คือข้อมูล ยี่สิบเก้า ตำแหน่งที่ ห้า ของ array คือสลับกัน เนื่องจากไม่เป็นตามข้อกำหนดหรือจัดเรียงจากน้อยไปมาก ข้อมูลใน array ดังต่อไปนี้มี สาม ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด ยี่สิบหก สิบเก้า สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort จัดเรียงกลุ่มที่ สาม เปรียบเทียบข้อมูลในแนวตั้งระหว่างข้อมูล หกสิบเจ็ด ตำแหน่งที่ สอง ของ array กับข้อมูล แปดสิบเอ็ด ในตำแหน่งที่ หก ของ array ไม่ต้องสลับข้อมูลกัน เนื่องจากข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากอยู่แล้ว จะได้ข้อมูลใน array ดังต่อไปนี้ สาม ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด ยี่สิบหก สิบเก้า สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงแบบ shell sort จัดเรียงกลุ่มที่ สี่ คือ ยี่สิบหก ไม่ต้องจัดเรียง ผลการจัดเรียงรอบที่ หนึ่ง สาม ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด ยี่สิบหก สิบเก้า แปดสิบเอ็ด ดังนี้ รอบที่ สอง หาค่า h ใหม่จากค่า h เท่ากับ สี่ หาร สอง เท่ากับ สอง คือขนาดของกลุ่มข้อมูลในรอบที่ สอง ข้อมูลใน array สาม ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด ยี่สิบหก สิบเก้า สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด จัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort การจัดเรียงรอบที่ หนึ่ง เปรียบเทียบข้อมูลแนวตั้งระหว่าง สาม หกสิบเจ็ด สิบเก้า และ แปดสิบเอ็ด ที่อยู่ตำแหน่งของ ศูนย์ สอง สี่ หก ใน array ตามลำดับพบว่า หกสิบเจ็ด มีค่ามากกว่า สิบเก้า จึงสลับข้อมูลกัน ข้อมูลใน array สาม ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบหก หกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort สาม ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบหก หกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด ข้อมูลใน array สาม ยี่สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบหก หกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงแบบ shell sort การจัดเรียงกลุ่มที่สอง เปรียบเทียบข้อมูลในแนวตั้งระหว่างข้อมูล สาม สิบเก้า หกสิบเจ็ด และซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง สาม ห้า ของ array ตามลำดับพบว่ามีค่ามากกว่าข้อมูลจึงสลับกัน ผลการจัดเรียงรอบที่สอง สาม ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด รอบที่สาม หาค่า h ใหม่จาก h เท่ากับ สอง หาร สอง เท่ากับ หนึ่ง คือขนาดของกลุ่มในข้อมูลรอบที่สาม โดยแบ่งกลุ่มข้อมูลกลุ่มละ หนึ่ง ข้อมูล รอบที่สามใน array สาม ยี่สิบหก สิบเก้า ยี่สิบเก้า หกสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด การจัดเรียงข้อมูลแบบ shell sort จัดเรียงกลุ่มที่หนึ่งของข้อมูลเหมือนกันมาเรียงกันในแนวตั้งใน shell sort แล้วเปรียบเทียบสลับข้อมูลกันพบว่าข้อมูล สิบเก้า และข้อมูล ยี่สิบหก ต้องสลับกัน และข้อมูล หกสิบเจ็ด และ สี่สิบเอ็ด ต้องสลับกัน ผลจัดเรียงรอบที่สามก็ได้ สาม สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด หกสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด